จะ มา อ่านเป็นตอนๆนั่นนะครับ วันนี้ก็จะมาทำภารกิจที่ถัดจากภารกิจ General Selection ที่ชื่อว่าภารกิจอะไรผมจำไม่ได้แต่ว่าเป็นภารกิจ G ครับ ที่ถัดจาก ภารกิจ R ที่มีชื่อว่า เราก็ไปทำกันเลยนะครับไปทำกันเลย ก็ตามตัว G ไปเลยครับเขาจะมีไปให้ บางคนที่ไม่รู้ว่าที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ พี่น้องบางคนที่ยังไม่รู้ว่า จะบินยังไงกดอะไรยังไงที่ ตุบตับตุบตับที่คีย์บอร์ดนี่อะไรผมจะทำให้ดูนะ ครับ กด shift แล้วก็ กด shift แล้วก็ W ครับก็เดินไป ถ้าจะรอดก็กด B ก็กดตัว space bar ไปด้วยครับมันจะไปเลย นี่คือโบสถ์ของหลวงพ่อ นี่คือโบสถ์ของหลวงพ่อครับหลวงพ่อ กวลีเฮ้ย จะเป็นคนให้ภารกิจเรา ซึ่งตอนนี้ผมมีอาวุธมาแล้วนะครับอาวุธมีอยู่ประมาณ3อย่างโล่ มีโล่ การที่เขาจะให้เราไปฆ่า monster ครับ เขาจะให้เราไปฆ่า monster แต่ละตัวมาเป็นปีศาจ แล้วเราก็จะได้มานะครับเป็นกรงเล็บแล้วก็เห็นดิวแล้วเป็นแขนดึงมาครับ แล้วก็เป็นโล่แต่ตอนนี้ผมได้3อย่างก็ต้องเล่นต่อไปครับ loading ก็ได้คุยกับหลวงพ่อลูอิสโกล่านะครับ ก็รอไป ผมจะไม่มีเสียงนะครับเพราะมันต้องลงได้ เหล็กนายนะครับแต่ก็เลยไม่ลงดีกว่า ช้า นะครับเดี๋ยวค่อย ทีหลังก็ลงกันดีกว่าเพราะมัน เปลืองเครื่องเวลาผมอัดวิดีโอมันจะกระตุกเวลามีเสียงอะนะครับเขาจะให้เราไป consume vehicle commander เราก็ต้องไปครับ ครับเราก็ ไปที่เป้าหมายเลย ไปดูกันก่อนครับตัว H ไปที่ตัว H ตัว H นะครับ โอ้กลางเหี้ยไม่ได้เลย กลางเลย ไปก็ได้เว้ย เอาครับไปขอแดกมันเลยไม่แดก ไปครับหาคนที่มีไอ้เครื่องหมายสีฟ้าอยู่บนหัวครับ เข้าไปหาใกล้แล้วกดตัว E พร้อมกับกดคลิก ขวาครับ พุ่งไปตัว E แล้วก็กดที่ขวาวิ่ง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  sprint ครับ เอาเหี้ยวิ่งชนไอ้สัตว์ ผ่าน แดกนะครับก็กดคลิกขวาแล้วจะมีนะครับ แล้วก็ต้อง exit alert ก่อนครับ exit alert exit alert แล้วก็กดตัว F เพื่อเปลี่ยนชุด แล้วก็ต้องไปกันต่อครับที่ Air Bridge นะครับ Air Bridge ตรงนั้นนะครับจะมีสีเขียวๆ ออกมาแล้ว ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับ เอาไอ้เหี้ยไม่แล้วไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ นะครับหลังจากเปลี่ยนชุดมาแล้วนะครับเราก็ต้อง การหลบหนีกาดก็ต้องการเปลี่ยนชุดนะครับ ตอนนี้เราก็กดตัว E อ๋อเยี่ยมอะ เอาเยี่ยมไม่เห็นอีกแล้วเหรอเฮ้ย มึงเล่นแล้วเว้ยเล่นแล้วไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ ลบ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  เปลี่ยนชุดเรียบร้อย อ๋อเดี๋ยวใช่เดี๋ยวเราจะใช้ไอ้เนี่ย เฮ้ยเชี่ยแม่งเห็นกูอีกแล้วไอ้สัตว์โอ้ยกำ เย็บไปละ ครับเฮลิคอปเตอร์ก็จะ เฮลิคอปเตอร์นี้ก็จะพาเราจาก Yellow Zone ไปครับไป Green Zone ก็จะเป็นพวกรีปอด ปลอดเชื้อไวรัสนะครับแล้วก็มีทหาร ของแบ็ควอตเนี่ย จะดูแลอยู่ประจำ เสมอ เรียบร้อยครับแล้วก็ไปกันเลย mark ไว้ แล้วก็ไป กด mark แล้วก็กด enter แล้วครับที่จะไปไหน ครับก็รอ loading ไป กำลังโหลด map อยู่ครับ 10 โมงกับ 11ผมก็วิ่งมาให้เราดู ครับ Green Zone ก็จะเป็นปอดแล้วก็ปลอดเชื้อไวรัสอย่างที่ผมว่าครับนะ เป็นเมืองของพวกคนรวยครับ คนรวยควยล้นนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยปลอดไวรัสเหรอ เฮ้ย ผิดเมืองเปล่า กูมาผิดเมืองนะ ผิดเมือง ไอ้เหี้ยผิดเมือง เฮ้ยนี่เมืองเดิมเมืองเดิม โทษโทษ ขับหนีมาไอ้เหี้ย คนตักไกล เฮ้ย เดี๋ยว
เกมเดิม
เพื่อนมา แฮทอยู่
เจอแล้วนะ
ได้
มึงพูดอะไรของมึง
ไปครับไปหาหลวงพ่อ บัวละ หลวงพ่อฝรั่ง ไปเลย วิ่งไป สับครับสับเลยสปิน วิ่งสปินดูข้างรถนะครับดูความเทพ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาแล้วเอ้าทำไมหลวงพ่ออยู่ในผับวะ หลวงพ่อมึงติดรังนะมึงผิดศีลนะครับ เสร็จภารกิจยังนี่ ต่อไปไปกินตูนไลท์ไอคมมา นี่กินตูนใช่ป่ะเนี่ยแล้วเปิดดูแมป ใช่เลย ทำไมเนี่ยอ๋อแล้วหลวงพ่อมากับเราเมื่อไหร่วะ เฮ้ย หลวงพ่อมาได้ไง render นานชัวร์เลยคลิปนี้ แยกไป skip ข้ามนะครับ เขาให้เราเลยเขาเอ้ย ไอ้เหี้ยผิด แล้วเราเข้าไปนี่ กด E นะครับเข้าไปเลย เฮ้ยขี่รถถังครับ
ถ้าผมอยากเล่น
กด hijack E ครับเข้าไปเลย ขับไปเลยครับ ขับซิ่งเลยยิงคนที่ตายเลยไม่ใช่
เฮ้ยเชื่อหรือว่าเวลาขึ้นรถกดอี
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปโอ้ย
เอาขับไปเลยครับขับไปเลย โอ้คนตายไม่เป็นไรช่างหัวแม่งโอ้ ซอมบี้มาเต็มเลย อ๋อเขาให้เหยียบซอมบี้อ่ะ เหยียบซอมบี้ ปัง ปัง ดิฟดิฟดิฟโตเกียวดิฟ ดิฟดิฟดิฟรถถังโอ้โหคนตายมากกว่าซอมบี้อีกดูเลย
มา เหรอ
เอ้ย เชื่อตาย เรียบร้อยครับเรียบร้อยเดี๋ยวซอมบี้ตายหมดแล้วครับเราขับไปที่นู่นครับ ไปถึง rally point ก็คือจุดหมายปลายทางของเราที่จะไป กูแม่งขับยากที่หายเลยรถถังเนี่ย เฮ้ย โอ้ยกดผิด มึงอย่าขวางไอ้สัตว์อย่าขวาง นะครับ ขวางยิงแม่งเลย ตึงหนึ่ง ยิงครับยิงกาด ขับรถจนไป เราขับไปเรื่อยครับพอถึงภารกิจของเรา ชึบ เอ้ย พ้น เลย ไปไหนเนี่ย อ้าวอะไรเนี่ย นี่ อ๋อแล้วเขาให้เราคิวเบลเลอร์ ไอ้พวกเฮียจริงนะจัดไป จัดไป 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 เช่ ฆ่าไปครับฆ่าไปเลย ไหนนั่นนั่นนั่นปึ๊บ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 ใส่ไปใส่ไปตายหมดแล้ว เรียบร้อย นี่ครับนี่ครับนี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ ใส่ลงไปเลยใส่ ใส่ไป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 เรียบร้อยครับ อ๋อไปตอนนี้ผมขอตัดก่อนนะครับเพราะมันนานมากกันใช้เวลาฆ่า monster เนี่ยแป๊บนึงนะจะฆ่าอะไรฆ่าพวกนี้หมดแล้วครับก็ไปที่ squad แล้วครับไม่ต้องแปลว่าทำไมรถ ติดไฟนะครับบูคือ ปึ๊บแล้วเราก็ไปต่อไปต่อเลยเขาไปต่อ ก็ตามภารกิจไปเลย เฮ้ย ได้ ตรงนี้มันก็นานมากขอตัดแล้วนะครับตัดออกทำ mission complete แล้วครับเมื่อฆ่ากับตัวนี้เสร็จแล้วก็ให้มาที่ Black Watch ตรงนี้นะครับ mission ก็ unlock นะครับ ต่อไปก็จะเป็นภารกิจ S นะครับรอเลยครับ โอ้ยนานมากเลยเนี่ยภารกิจ G ด้วยไว้ไรไว้ไรนะ เจ๊สวัสดีครับวันนี้ เดี๋ยว นะครับวันหลัง วันนี้ครับบายโจ